สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปที่
SEA LIFE
Sea Life ค่ะ เพราะว่าเราเห็นคนไปเยอะมาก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 
มา
และเราก็อยากไปตามนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋ว แล้วก็เข้าไปข้างในกัน ไป go <laughs> ปิดร้าน ฮะ นี่ใครคะเนี่ย อันนี้หุ่นใช่หรือเปล่า โอ้ย
ตารางโชว์ให้อาหารปลาด้านในนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เที่ยวชมให้สนุกค่ะ
ตากแห้ง
เมื่อกี้เธอบอกว่าอันนี้เหมือนปลาเอ้า
ไม่อันนี้เหมือนปลาตากแห้ง
อันนี้เหมือนกุ้งมั้ง
ใช่ของจริงเหรอ
ตัวใหญ่มากของจริง
โอลาสก้าไง
เห็นอันนี้ไหม เห็นจมูกไม่ใช่จมูกใช่จมูกปะ
เออว่ะ
โอเคแล้วมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ อันเนี้ย
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ ตัวอะไรใครรู้บ้าง จะทำปากจูด้วย ไม่ใช่เธอจะขยับไป
อ๋อเนี่ย
อู้ ก็คือปลาไหลผสมกับนีโม่มันก็เลยกลายเป็นปลาไหลนีโม่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยอุ้ยนี่ มีโค้งคำนับให้เราหนึ่งที และเราก็มาเจอกับ ไม่เห็น เห็นไหม มันแกล้งกันอยู่อ่ะใช่ปะ
ใช่
น่ารักดูสิทุกคน มันเล่นกันอยู่ไม่แน่ใจว่าเล่นหรือเปล่าหรือว่าตีกันแต่ว่า เล่นกันแรงอยู่เหมือนกัน
นะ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 เอาละครับฝ่ายน้ำเงินฝ่าย
โอ
ฮุกด้วยขวากัดเข้าที่คอนะฮะ
้ เฮ้ย
อะไร
น้ำอะไรไม่รู้แต่ช่องนั้น
<laughs> เอาอีกแล้ว
<laughs> น่ารักขึ้นมาอีก เด็กชายภูทิพย์ กับกระจกแก้วของเขา เราจะไปจับปลาดาว คนนี้คนหลังกล้องเขาไม่ยอมมาจับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้เขาไปจับให้ได้
มันเย ยๆอ่ะ มันเยยๆอ่ะ
จับเถอะ
ไม่ได้
นี่เขาก็ไม่เคยจับมาก่อนในชีวิตนะ
ไม่เอา <laughs> ก็บอกแล้ว
มันเป็นยังไงคะนิ่มๆเหรอคะ
ดาวจะเหมือนก้อนหินครับ
เหมือนก้อนหินเหรอ
ใช่คือมันจะนิ่มครับ
น่ากลัว เออเสร็จก็เลย อุ้ยเหมือนก้อนหินเลยจริง
ใช่เหรอ
ๆอ่า
มันไม่ได้เยยๆอ่ะ
มันไม่มันแบบ
แล้วตัวนู้นเดตัวนู้นอ่ะยาวๆน่ะ
หยีๆอ่ะ นี่เหรอ
สีดำอ่ะ
ไม่เอา
<laughs> ได้ เร็ว เธอลองดู
มันดูแบบแหลม
ลองดู <laughs> ลองดู
ๆไม่เอา น่า เหมือนก้อนหินอะ
เอา ตัวนั้นอะ
ไม่เอาเธอไปจับตัวนั้น
ไม่เอา ไม่เอา
แลกกันเธอไปล้างมือ
ไม่ได้ อย่ามาจับ ไป
นี่เราก็ได้พาผู้ทิพย์ มาล้างมือเป็นที่เรียบร้อย นี่ให้ผู้ทิพย์ไปจับปลาดาวนะคะ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ
เหนื่อยมากแรก
เอาไหนก็ได้
<laughs>
<laughs>
มันเหนื่อยอ่ะ
มันไม่หยุย พูดจริง
ไม่ได้ พอ พอละไม่เอา
เราได้จับดาวทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือ ตอนแรกนึกว่ามันเรียกว่าปลาดาวทุกคนมันไม่เรียกว่าปลาดาวเราเรียกผิดขอโทษที แล้วก็คือความรู้สึกมันก็เหมือนจับหินเลยอะ
อืม
แต่ว่าเนี่ย
ไม่ไหว
จับหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วย
โดนแล้วมันโดนแบบตุ่มๆอะ
ก็ไม่รู้ว่าโดนไหมนะไปย้อนคลิปดูเอา
โดนตุ่มๆแล้วมันจะแบบ หรือมันท้อง
หรอ ไม่ได้ ก็คือไม่ต้องกลัวนะปลาตัวนี้เพราะว่าถ้ามันจะกินเราอะ ว่ายไม่ทันเรา <laughs> เราว่ายเร็วกว่า ตามมันที่ดูตามมัน
ตามันค้างเลย
ปลากระพริบตาไหมอะ
เออ
มันเสียเลย
มีคนอยากเล่นกับเด็ก เปล่าไม่มีอะไร
ตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำใช่ไหมถ้ำใช่ไหม
ว่า ไม่ใช่ไอ้เรียกว่าอะไรนะที่เป็นแบบ
ของเพนกวินอะ บ้านของเพนกวิน
บ้านเพนกวิน
มีเพนกวินอยู่สองตัว ไหนทำท่าเพนกวินสิ
จบแล้วนะฮะทั้งหมด2 ชั่วโมงนะฮะที่เราเดินไปนะฮะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการไปดู SEA LIFE ของเราวันนี้นะคะ จริงๆแล้วค่าเข้ามัน600 บาท
Yes sir.
แต่ถ้าเกิดว่าเราจองออนไลน์มาก่อนเนี่ยมันก็จะมีส่วนลดไปอีกนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ว่าคือเราอะเช็คในเว็บวันนี้ เมื่อก่อนที่เราแบบตอนที่เรามาถึงอะ
อืม
มันก็600เท่ากัน แล้วก็เลยเลือกซื้อหน้างานนะคะ ส่วนใครที่แบบ plan แล้วก็อาจจะไปจองก่อนได้
จะถูกกว่า
แล้วก็ใช่แล้วก็อย่าลืม แบบเผื่อเวลามาด้วยมันจะมีเวลาพวกแบบให้อาหารปลาให้อาหารเพนกวินอะไรเงี้ยแต่คือเราสองคนอะไม่ดูอะไรมาเลยนะคะ ก็คือตั้งใจมาอย่างเดียวก็คือไม่ได้ดูอะไรสักอย่าง <laughs> แต่ถ้าใครอยากมาก็เช็คเวลาให้ดีก่อนเนาะ โอเคค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำอะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะด้านล่าง บ๊ายบาย